คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องหมวยพาเฮงนะคะ วันนี้เป็นคลิปแรกของหมวยเนาะ ก็อยากให้กดไลค์กดติดตามนะคะ นี่เลยกด subscribe กดไลค์กดแชร์น้องหมวยเพื่อเป็นกำลังใจน้องด้วยนะคะ วันนี้น้องมีเว็บดีๆมาแนะนำเว็บ superslot ห้าจี เนาะ นี่เลยค่ะ เป็นการันตีแล้วว่าเว็บเป็นเว็บที่แจกจริงแจกง่ายแล้วก็โปรโมชั่นดีๆเยอะมากนะคะ อย่างเช่นว่าโปรโมชั่นวันนี้ก็คือ ฝากยี่สิบ ฝากฝากยี่สิบเก้าบาทรับร้อยเนาะ รับเลยฟรีๆหนึ่งร้อยบาท เป็นโปรที่ดีมาก แล้วก็มีโปรอีกหลายๆโปรติดต่อกันได้เลยนะคะ <coughs> วันนี้ก็จะมีค่าย Pg มาแนะนำค่ะ เป็นเกมดีๆ คือเกม Lucky Nico นะคะ วันนี้ หมวยมีทุนอยู่ หนึ่งพัน บาทเนาะ เรามาเล่นกัน ไปเลย เล่นกันเลย จัดไปค่ะ เราดูนะคะว่าเราจะเล่นได้เท่าไหร่ ไปเลย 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 อ๋อมีซื้อ future buy เรายังไม่ซื้อนะคะ ไป ไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้เราจะไม่ซื้อ เราจะมาเล่นให้ดูว่าเกมนี้มันแจกง่ายอย่างที่คนอื่นเขาเล่นกันหรือเปล่า เพราะเห็นว่าเฮ้ยการันตีแล้วว่ามันเกมนี้มันแจกง่ายจริงๆ และทุกครั้งนะคะที่จะเล่นเกมอะไร เข้าไปกดอ่านกติกาการจ่ายเงินของเกมก่อนว่าตัวนี้มันเป็นยังไงจ่ายเท่าไหร่เนาะ นะคะ เข้าไปเล่นกันเลย ตัวไหนจ่ายดี ตัวไหนจ่ายง่ายอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมี เราก็ยังไม่ซื้อ free spin นะคะ ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ไปเรื่อยๆ สำหรับใครที่มือใหม่นะคะ ทักหมวยมาได้เลย เดี๋ยวจะมีตอนท้ายคลิปว่า เฮ้ย กติกามันเป็นยังไง เฮ้ย แอดไปคุยได้ทางไหน เฮ้ย คูณหกแล้วเนี่ย คูณหกแล้วแป๊บเดียวเองนะ คูณหกแล้วเปรี้ยงมาก ดังแบบเปรี้ยงแบบ เฮ้ย มันดีจริงดีมากๆ มาดูกันว่าวันนี้จะได้เท่าไหร่ คือเกมนี้มันสุดสุดๆเราน่ารักมาก อ่า เรายังไม่ซื้อ ไม่ค่ะ ไม่ซื้อ เราวันนี้จะยืนยันยังไงเราก็จะไม่ซื้อ เพราะว่า มาดูกัน เรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะได้เท่าไหร่ เราอยากแนะนำให้ คนเล่นก่อนเนาะ ว่าเฮ้ยมันเล่นดียังไง scatter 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 เท่าไหร่ scatter เท่าไหร่ แจ่มมาก นี่ไง เฮ้ย สิบสอง free spin นี่ไง นี่แหละเหตุผลที่ทำไมหมวยไม่ซื้อ เพราะเราจะได้ฟรีๆ เนี่ยมัน มันแบบ เฮ้ย มันดีมากอะ แป๊บเดียวเอะอะคูณสิบสี่แล้วอะ คือแบบ เฮ้ย เห็นไหมการันตีเลยว่าแจกง่ายแจกจริงจริงๆ นี่นะคะ superslot ห้าจี นี่การันตีเลยว่า เฮ้ย มัน มันแจกง่ายจริงๆ นี่เป็นคลิปแรกนะเนี่ยยังแตกขนาดนี้ เป็นมีกำลังใจทำคลิปต่อไปละ ฉันต้องเล่นให้ได้ มาดูกันว่าวันวาเลนไทน์เนี่ย หมวยจะมีของขวัญเปย์ตัวเองเท่าไหร่ ไม่ต้องไปพึ่งแล้วผู้ชาย เราพึ่งตัวเองค่ะ เราเล่นเกมเราก็ได้เงินแล้ว คิดเอา ดูดิ สิบแปด แล้ว คูณ สิบแปด แล้ว Big Win เฮ้ย ฉันจะได้เท่าไหร่ ฉันดีใจ ตอนนี้ฉันได้พันสี่กว่าบาทแล้วนะ ฉันจะได้ไปเปย์ตัวเองเท่าไหร่ Mega Win ก็มา อลังการงานสร้างแบบสุดๆ ดีใจอ่ะ ฉันจะรวยแล้ว ฉันไม่ต้องรอที่สิบหก Super Mega Win ก็มา เฮ้ย แตกแบบ โอ้ย หน้าบานอ่ะ หน้าบานยิ่งกว่าได้ดอกไม้วันนี้อีกอ่ะ ได้ทั้งหมดพันหนึ่งนะคะ สามสิบสี่บาท เยี่ยม เยี่ยมมากสำหรับกำลังใจในการเล่นวันนี้ ดอกไม้ไม่ต้อง ฉันเปย์ตัวเองได้ ฉันบอกกับทุกคนแบบนี้ จะไปค่ะ ไปค่ะ คูณยี่สิบสี่แล้ว คูณยี่สิบสี่แล้ว วันนี้หมวยจะเอาแค่ว่า หมวยมีของขวัญเปย์ตัวเองแล้วหมวยจะพอ ไป จะไป เล่นเรื่อยๆค่ะ ดูซิว่าวันนี้เราจะสุดเท่าไหร่ Big Win อีกแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย Big Win เยอะไปเปล่า หายใจไม่ทันละ ให้หยุดหายใจก่อน โอเค เยี่ยมมาก สุดยอด Total Win นะคะ มาดูกันเราจะได้เท่าไหร่ พอแล้วค่ะ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ บาท หมวยพอแล้ว โอเค หมวยมาเล่นให้ดูนะคะ วันนี้หมวยพอแล้ว นี่เลย แอดไลน์หมวยได้เลยข้างบนนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากเข้าไป ดูเกม หรือว่าไปติดต่อเรื่องโปรโมชั่นอะไรต่างๆนานาเนี่ย ก็เข้าไปที่ Super Slot ห้าจี เนาะ แต่ถ้าใครอยากติดต่อเรื่อง เฮ้ย เกมนี้เป็นยังไง เกมนี้แตกง่ายไหม หรือมีเกมอะไรแนะนำใหม่ๆอ่ะ ทักหมวยมาได้เลยค่ะ ไลน์ข้างบนได้เลย สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามหมวยเนาะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย